สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
มาทำงานครับวันนี้ครับ
มาทำงาน
ครับ
ค่ะ
ทำงานโอตอนแรก
ทำงานโอบ่หำ
ทำงานโอครับ สองทุ่มครึ่ง
โอ้ตอกบัตร ค่ะ
ตอกบัตรครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ว่างได้ก็เท่า
คลิปนี้ครับผมพี่น้อง FC ก็จะเห็น
ค่ะ
แนวทางที่เก่ามาเชียร์ได้ลงไป
ค่ะ
คลิปก้อนหน้านี้นะครับผม ปู่ไม่ออกนามเลขล่างครับพี่น้องคือเพิ่นให้8กับ5แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ มาเพิ่นจะมาประกบคู่ให้ครับผม
ค่ะโอ้
ประกบคู่
หน้าตาคืออิดรวยจะคำเหรอ พอค่ะขายครีมไหม
อ๋อธรรมดาแล้วครับผม
เอากราบขอบพระคุณแนวทางปูเนาะ
ครับผม
เลขล่างกันบ่เถ่า
ล่างอย่างเดียวปู่มาประกบคู่ให้ครับพี่น้องครับ
ค่ะ เขามาจากงวดแล้วเลขเด่นล่างนี่
อ๋อ คิดไรกับปู่มัน7-8งวดแล้วเด้
เดี๋ยว7-8งวดนี่ ถ้าเฮาเอามาลงคลิปเฮามาลงจากงวดไป
ยังเลย
เนี่ย
ก็คือ
<laughs> ไล่ย้อนหลังอีกแล้ว
แม่นปู่กะเฮ็ดให้เบิ่งย้อนหลัง
เอาจังซี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาจังซี่ คันย้อนหลังนี่ งวดนี่ เบิ่งไปก่อน
แม่น
ค่ะ เข้าหรือบ่เข้า
ครับแต่ว่าก็
ค่ะ
FC ลงคลิปแรกเพิ่นให้ความสนใจอยู่บ่แม่นแต่ FC เซียนคือกัน
ค่ะ
เพิ่นมีเลขมาเทียบเบิ่งคือกัน
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่า เจ้าเฮ็ดสูตรไว้นี่บ่เฒ่า
ก็
โอ้ปู่บ่ได้บอก
แม่น2 ตัวมา1 ตัว
แสดงว่า ทางช่องก็บ่รู้ว่าเขาจริงบ่เนาะ
ครับผมเบิ่งไปนำกันเลย
ค่ะ เบิ่งไปนำกันค่ะ เอาจังใดก็กราบขอบพระคุณแนวทางปู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังใดมื้อนี้ เมียคักบ่
เมียอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็
ค่ะ พ่อน้องพี่กับพ่อใหญ่ ค่ะ
ไปได้อยู่
อูน้ำใส
แม่น โอ้น้ำใส่
ครับ ฝากติดตามเลขเล่าไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ โอ
ตำเล่าวอ่ะ
พอ้เจริญศิลป์
ตำเล่าว
เข้าปะ
2882ตรงๆครับ
พอเจริญศิลป์อยู่
โอ้
แมนครับ
ซ่องใดล่ะหำ
ต้องความน้ำโศกครับ
โอ
เดี๋ยว้แรกนี่แหละครับเฮ็ดหยังแล้วก็สิได้โทรหาเพิ่นครับ
เกินครับ
อีพ่อเข้าบ่
เขาครับ
ตัวใดล่ะหำ
28
28เลย
ค่ะ
พอจะเลื่อนศิลป์เพิ่นก็เป็นเซียนตำเล่าวนะครับผม
แม่น
เมียเอาหลอดไฟกันนะเอาหลอดไฟมาแขวนนี่
ค่ะ
เซียนตำลาว
ไม่เห็นหู
โอ้กล้วยเอามาใส่กล้วยนี่เท่า
อ๋อครับ
โอ้ยอู
เจ๊นี่เรา
อันนี้คือ
น้ำใจกันเลย
ที่ลงคลิปแรกกับปูนะครับผม
ค่ะ
2ตัวมา1ตัว
อ๋อ
เด่นล่าง
หัวกะล่องงวดนี่เป็นงวดแรกกันบ่
แมนแล้วปูกะไล่ย่อน ที่ผ่านมาให้เบิ่งน้ำ
ค่ะ
2ตัวมา1ตัวงวดนี้ได้8กับ5แต่ว่า คุยกับปูมื้อนี้ครับผม
ค่ะ
ปูว่าปูจะตัดหาออก เหลือ4 ปูว่าจะเอาเพิ่ม4เข้ามาแทนหา
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็น8กับ4นะครับผม8กับ4
ถ้าสมมุติว่าเก่ามาเชียร์เอาอยู่4ดับล่างเด้อ
เหลือ8เนาะ
เหลือ8กับ5แต่ปูตัดหาแล้ว
ครับ2ตัวล่างก็จะมี40 84 42 82และ80
ค่ะ มักน้ำปูอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม8228เนาะ
แม่น
อยู่ไกล
น้ำเสียก็
ค่ะ
ลงไปแล้วดิเนาะ
แม่นค่ะ
เลข2882
แต่ว่าปูเพิ่นบ่ให้อัดคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ไปให้อัดคลิปแล้วครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ปู่ไม่ออกนาม เป็นคลิปที่2ของเพิ่นครับผม
ค่ะ
คลิปแรกพี่น้องซี่ก็ให้ความสนใจอยู่
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็น เซียนหรือว่าพ่อแม่ FC เพิ่นก็มีเลขเด่นของเพิ่นคือกันนะเพิ่นก็มาเทียบอยู่
ค่ะ
เพราะว่าคลิปแรกผู้สิไล่ ย้อนหลังให้เบิ่ง
เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ค่ะ
วันนี้ปู่เอาหาออกแล้วครับผม
ย้อนหลังกะเข้าดีทุกท่านเนาะค่ะแต่ว่า
แม่น ขึ้นเวที
ขึ้นเวทีมาเบิ่งกันงวดนี้เป็นงวดแรกไปเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขปู่ก็งามอยู่ที่8กับ5ของขุนพี่พรเพิ่นก็
8กับ 5เลขฮิตล่างวะ
ที่เท่า
ยายเสร็จแล้วก็ใส่คือเขาเนี่ย
แม่น
นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
บ่
ครับ
ขุนพี่พรกับแม่นเด้อ
แม่น
ยายเสร็จแล้วครับเพื่อให้มันสูง
ว่างหันนี่ 7กับ 0เนาะ
ครับ
ค่ะเข้า0ค่ะ ขุนพี่พรน้ำเสียก็ได้เบิ่งผลงาน เข้าดีเนาะเฒ่า
เขาดีครับผม
ค่ะ
ครับก็ติดเพิ่นไว้
เอา แนวทางปูไม่ออกนาม
ครับผม
เอ้า
เชื่อวางจากไหน โอ้พี่เกียมหน่อย
ตกใส่มือ7ค่ะ
7เอา80
ค่ะ
80ก็ซื้อหลายอยู่มันเชื่อ
เนาะ
ครับ
ของพอดวงเฮงเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง
เอา
อีกหลายๆเสี้ยนจะเข่าโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
อันนี้ใช่บ่นี่
ไม่ว่าจะเป็นพี่ประกาย
ศาลาเศรษฐีบ่เฒ่า
ศาลาเศรษฐีครับพี่น้อง ครับ
<laughs>
ต้อนรับพี่น้อง FC ครับผม
แม่น ค่ะถ้า FC มาก็สิพามา นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสูงดีบ่หำ
นุ่มดีครับ
ค่ะเป็นแต่อยู่บ่
ได้อยู่ครับเย็นดีครับ
FC เพิ่นสิว่า ศาลาอีหยังน้อนี่
แต่ละสูงครับ
<laughs>
ไปเถิด
ไม่ใช่
ต้อนรับ FC
ค่ะสบายเย็นเนาะหำเนาะ
ครับ กลางมุ้งนอนเลยครับ
โอ้น้ำใสสิมากางมุ้งนอนค่ะท่านผู้ชม
ขอเลข
นอนบ่ได้เพราะว่า ดุกดิกกับแพรลี่บ่อยู่ซื่อ
แต่ว่าหม่องนี้ท่านได้ลองมึงเดี๋ยวบ่แน่
เนาะ
ตอนแรกนอนอยู่กับทอมผู้อยู่
ว่าสิมานอนเอาเลขค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะศาลานี่ล่ะศาลาเศรษฐี
โอ้น้ำเชี่ยตั้ง
ตั้ง
เองได้ครับผม
ตอนพ่อน้องพี่สิมาเฮ็ดที่แรก มีผู้หญิงผู้เฒ่าเพิ่นว่า เฮ็ดให้กูอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นมาเข้าฝัน
เพิ่นมาเข้าฝันกะน้ำเชี่ยก็บอกให้ฟังแต่
แม่น
เดือนที่แล้วบ่งวดที่แล้วเพิ่น
ตั้ งแต่ก่อนสิเฮ็ดเนี่ยเนาะ
ค่ะน้ำเชี่ยก็เลยว่า อยู่นำกันให้โชคให้ลาภนำกัน ให้ น้ำเชี่ยฝันแม่นๆให้เซียนเพิ่น คำนวณเลขเข้าแม่นๆเนาะ
ครับผม
ค่ะไปตรงกับกองฉลาก
พี่น้องที่ติดตามก็จะได้ โชคได้ลาภไปนำกัน
เฮาก็สิได้ไหว้เพิ่นจังซี่
ครับ
FC ก็จะได้ถูกไปนำกันเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เหลือปูพื้นครับผม
ค่ะ
เทพื้นจักหน่อย บ่ให้มันจืด
แม่นค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อันเมียฝันจักเที่ยว่าเมีย
ฝันอยู่เทียนหนึ่งครับ ฝันว่า มีปูมาบอกครับแล้วก็เห็นพญานาคสองตัวครับ
เออ
ตัวสีดำกับตัวสีทอง
งวดใด
ถ้าโดนแล้วครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ ผู้ชายแหละเขาอยากมาเกิดนำเป็นว่า ครับ
จะโดนแล้ว
จะโดนแล้วฝันแต่ว่ามานอนเฮียนปู่กับย่ามันบ่ฝันจักเที่ยเด้
แม่นครับ
ฝันบ่
มานี่ดีครับ
เออ
บ่ฝันจักเที่ยอยู่เฮียนก็บ่ฝันครับ
นอนดีคักเนาะแพ้ก็บ่แพ้
บ่แพ้ครับ
ค่ะ
แปลกครับ
กินอิ่มกินเต็ม
6 เดือนบ่มีหากบ่มีหยังเลยครับ
ค่ะ
ปกติหมดครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแนวทางคลิปนี้เป็นปู่ไม่ออกนามเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ปู่ไม่ออกนามเลขล่างค่ะ
แม่นเลขล่างอย่างเดียวได้อครับผมล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ไฟก็บ่เปิด
พ่อปู่เพิ่นให้
เพิ่น
854
8 5ตั้งแต่เพิ่นให้8กับ
ค่ะ
5เพิ่นว่า มาทบทวนครั้งแล้ว
ค่ะ
เป็นกลายเป็น8กับ4 5นี่ก็คือ บ่แห้งปาน4ครับผม
ตัดถิ่ม
ตัดทิมออก
ก็มาเสียอายุเท่าใดบัดนี้ครับ
50 ปีพอดี
50 ปีพอดี
แม่น
เอาเดี๋ยวมื้อนี้วันที่เท่าใดเถาะ
วันที่27
27บ่ทำ
แม่น
26 บ่แม่นบ่
26 ครับ 26ครับมื้อ 27ครับ
26
นั่น
มื้อวันศุกร์เลขเล่า
อย่าว่าแต่แม่ลืมหลวงพ่อก็ลืมแล้วเบิ่งน่ะ
26นี่
มื้
โอ้เบอร์แล้ว
อเล่าครับ27
อ่า
วันนี้วันที่26วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์27วันเสาร์ Happy Birthday ไหมฮัม
Happy birthday
Happy Birthday ก็มาเชียร์ครับ
หอมแก้มพ่อเนี่ย
หอมแก้มครับ
เออ
เดี๋ยวให้พ่อหอมขึ้นมาเลยครับพ่ออูน้ำไส้กายมาบอกลายมือแล้วครับวันที่ 22 ครับ
โอ้ บอกลายมือ พอหอมขึ้นด้วย
เอาหอม
โอ้เฮ็ดหยังกันเนี่ย
หอม โอ้
<laughs>
ของแท้ครับ
ของแท้
หอมใกล้ๆแน่นว่าถือก
หอมใกล้ๆ
เอาค่ะท่านผู้ชม เก้ามาเชียร์วันเสาร์นี้ 28 อูน้ำชัยผ่านมาแล้ววันที่ 22
แม่นครับ
เดือนเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
วันพุธคือกันพร้อมนี่นะพ่อ
Happy Birthday เก้ามาเชียร์อายุ 50 ปี น้ำเชียร์เมากักแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ